เมื่อถูกคนด่า คนติ คนนินทา คนเข้าใจผิด เราปล่อยวาง ไม่ติดใจ หมดกรรม หากเกิดโทสะ คิดเคือง โกรธแค้น หรือหาทางตอบโต้ โจมตี ยกตนข่มท่าน ก่อกรรม ต่อกรรม เมื่อถูกคนด่า คนติ คนนินทา คนเข้าใจผิด ทบทวน หาสิ่งผิดพลาด นำมาปรับปรุงตนให้ดีขึ้น ก่อกุศล มีชีวิตอยู่กับความจริง ไม่มีชีวิตอยู่กับคำพูดคนอื่น มีชีวิตอยู่กับการปรับปรุงตน ไม่จมอยู่กับคำพูด ความคิดลบ ชีวิตไม่ยาวนาน อย่าสิ้นเปลืองกับเรื่องลวงหลอก ใช้ทุกเวลานาที เรียนรู้ ปล่อยวาง พัฒนาจิตใจ ชีวิตจึงจะปลอดโปร่ง แจ่มใส ไม่ขุ่นข้อง หมองมัว